Birthday
To you.
Happy
Happy birthday to
you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. โอ้กี่รอบแล้วคะ เอาอีกไหมลูก
เอาอีก
โอ้
บอกว่า happy birthday อีก
เออ Happy birthday อีกอ่ะ
เทียนใหม่
Happy birthday อีก
ไม่เป็นไร
Happy
ได้เยอะ
birthday นี่
อืมอ่ะ
เอาคนเดียวไหมเอาคนเดียว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้ทีเดียวติดเลย
Happy birthday อีกบอกว่าจ
ให้ป๊าจุดเลยลูก อ่าไม่ได้ร้อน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 
ร้อนร้อนลูก
มันร้อน
ำว่าจำเอง
ได้ได้
รอมานานแล้ว เอาไว้ฉะใจเลย
เออป๊าป๊าให้กี่รอบก็ได้ลูก
อ่าไป
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่าเก่งมากตบมือด้วยตบมือด้วย
ขออีกรอบได้ไหมคะอ่ะขออีกรอบ
เย้
เอาอีกรอบไหมคะ
Happy birthday อีก
อ่ะป๊าป๊าจุดก่อนป๊าป๊าจุดก่อน
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ
เอาเลย เอาให้สะใจไปเลย
เออชอบมาก
อ่า
อ้าว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday
Happy birthday
Happy to you.
โอ้เก่งมาก
ได้หรือยัง
เอา Happy birthday อีกบอกว่าจ
เต้นด้วยสิ
เอาเต้นด้วยนะรอบนี้เต้นด้วยนะ รอบนี้เต้นสวยๆด้วยนะ
ต้องเต้นสวยๆด้วย
อ้าว
เอาหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you.
อืม
ตกใจเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
บอกว่าตกมา
เอาไม่เป็นไรค่ะ เอาเอาใหม่เอาใหม่
เอาต่อเลยต่อเลย ลูก
Happy birthday ก่อน Happy birthday ใหม่เอาเร็ว ไม่เป็นไรค่ะ
เอาป๊าป๊าติด
นี่ลูกโอ้โห
อ่ะอ่ะติดติดเดี๋ยวป๊าป๊าติดให้ลูก
ลงมาอีกลูก
Happy birthday
ไม่สวยนะ
to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
พอยังคะ
หมดแรงแล้วลูก
เหนื่อยแล้ว
เอาอีกไหม
Happy birthday
โอ้
ซ้อมมานาน
ซ้อมมาตั้งปีนึง
อีก
ซ้อมมานานแล้ว
เอาลูกเอา
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้เก่งมาก
Happy birthday อีก
โอ้ย
เยี่ยมว่าจำ
พอยังคะ
พอแล้วมั้ง
จะหมด
ไม่พอไม่พอ
จะหมดแล้ว
มีบอกไม่พอ
เอาไม่ร้องก่อนเหรอ
ร้องก่อนค่ะร้องก่อนร้องก่อน
ร้องก่อน
Happy birthday
To you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป่าพูดเดียวไปเลยบอก
อ่ะเป่า
เป่าเลยค่ะเป่าเลยค่ะ
เหนื่อย
เอ๊ะ
อืมเก่งมาก
บอกว่าจำอีก
พอแล้วค่ะ
ไม่เหนื่อย
เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้อีก
เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม
เดี๋ยวไปเป่าที่บ้านใหม่
เดี๋ยวเป่าที่บ้านอีกเดี๋ยวไปเป่าที่บ้านอีก
อีก
ระวังไฟลูก
เดี๋ยวเป่าที่บ้านอีก
ระวัง
เดี๋ยวเราไปเป่ากันต่อที่บ้าน
แม่มีเทียนที่
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
งานโรงเรียนต้องเข้าแล้วนะแบบเนี้ยเก่งมากเลย
Happy birthday เดี๋ยวบอกว่าจำ
พอแล้ว
เดี๋ยวพ่อจ
ให้พ่อดำเหรอ
ให้พ่อท
ให้พ่อทำอะไรลูก
ำเดี๋ยวพ่อจำ Happy birthday มามิ
ำพอแล้วเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้อีก
จำเจ็บ
ให้หมดก่อน
ลูกนี้อีก
พรุ่งนี้จะเป่าอีกเหรอคะ
ลูกนี้จะบอกอีก
เทียนเหลือสั้นแค่นี้แล้ว
เอาร้องก่อนแล้วลูก
ร้องก่อน
Happy birthday
เต้นด้วยต้องเต้นให้สวยๆด้วยเอา
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
To Mali.
To you.
To Mali โอ้
Happy birthday อีก
พอแล้ว
หืมเอาอย่าลูก
เดี๋ยวบอกว่าเอาอีก
เอาเอาได้ได้วันนี้มันเกิดมามิต้องตามใจอืมอ๋อ
Happy birthday to